ติดต่อแอดมินเรื่องกาชาเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับน้องเทสนะครับที่ donate ค่ากาชามา ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ได้มัน ห้าสิบ ลูกนะครับ ตามที่น้องเทสได้ปรารถนานะครับผม ต้องเรียกว่าปรารถนานะครับ อยากเห็นว่าพี่เอฟได้กาชานะครับ ผมได้รถนะครับ อืม พี่ก็หวังว่ามันจะได้รถนะครับ พี่ก็อยากได้แบบ แซด เก้าร้อย อะไรเงี้ยมาขับเฟี้ยวในเมืองอะไรเงี้ย คันเดียวของเมือง ทำไมพี่ไม่รอเลย พี่ขอโทษ พี่ไม่รอ โทษ เอาไว้ไงก็ผมก็ขอให้ได้ของดีๆให้กันนะ พี่ไม่ได้หวังอะไรมาก พี่ก็ขอให้ได้รถขับแบบหล่อๆในเมืองครับ ห้าสิบ ลูกครับ ขอขอบคุณน้องเทสนะครับ ที่โดมานะฮะ เดี๋ยวรอดูกาชาเข้าตัวนะครับ ว่าจะได้ ห้าสิบ ลูกหรือเปล่า ถ้า ถ้ามันไม่โด เอ้ย มาแล้วว่ะ ห้าสิบห้า ลูก แถมว่ะ แอดมินแถมว่ะ แอดมินแถมให้ห้าลูก ขอบคุณนะครับ เปิดเลยไหม เปิดเลยไหม มาแล้วว่ะ ห้าสิบ ลูก เมืองนี้ลูกละสิบบาทนะครับ ลูกละสิบบาทนี่คือได้ห้าสิบลูกก็ห้าร้อยบาทนะฮะ อันนี้เขาแถมให้เราห้าลูกนะครับ ก็คือเหมือนเราเติมห้าร้อยห้าสิบตอนนี้นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาดูว่าวันนี้ผมจะได้รถหรือเปล่านะครับ ดูที่ดวงผมแล้วกันนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ จัดแล้วหนึ่งช็อตเอาเลยฮะ มาดูกันนะครับ จะจริงหรือเปล่า อุ้ย ห้า ห้าลูกไม่นับนะครับ ห้าลูกแรกไม่นับ เพราะว่าเป็นของฟรีสัตว์เอ้ย ทองโง่ ห้าลูกแรกไม่รับ <laughs> ไม้สำหรับครับ ไม่มีรถให้พี่เลยน้อง โอ้โห ทำไม ทำไม มาทำไมครับเนี่ย โห แหลก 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 ไอ้เหี้ย คอมกูแหลกเลย ใครแหลก โอ้โห เด็กเพชรกันหยัด แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยได้ทองบ่อยจังวะ เอ้ย น้องจะพูดงั้นดิ ก๊อต โห แม่ง แปดโลกู เกลือแน่นอน ช็อตนี้ วู้ แม่งเอ้ย ไม่เห็นสีแดงๆเมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ย ได้ทอง เมจิก นี่จานคิดจะไม่ให้รถสักคันเลยใช่ไหมจาน ไอ้เหี้ยสามสิบลูกอะ โอ้ยเหี้ยรถ ออริซิต ออริซิต ไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงนี้ โอซิริส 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 ห้อง โอ้ ใครทักมาตอนนี้ คนกำลังเปิดกระชา เราว่าไงตัวเอง
ฮัลโหล
<laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่กาลาดอะ
กลาดไหน
กาลาดกลาง
ลาดกลางทำอะไรอยู่
กำลังจะเติมกาชาน่ะ
เฮ้ย เติมเท่าไหร่
เอาไม่รู้สิ
ไม่รู้จะเอาเอาทำอะไร จะเปิดเอารถเหรอ
เปิดเอาของเตรียวุธ <laughs>
อืม เติมเท่าไหร่
ไม่รู้สิดูก่อน
ห้าร้อยเลย
ไม่อะ
<laughs>
อยู่ไหนอะ
ฮะ อยู่ไอ้กะลาดทะเลทรายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปหา
เก่งครับ
โอเค
ระยะทางไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยแม่งรถกูอยู่ไหน ไม่มีรถนะเนี่ยเห็นใจโปรดเห็นใจ ผมเถอะ ผมไม่มีรถใช้ พูดตรงๆโปรดเห็นใจข้าเถอะ ข้าไม่มีรถใช้เลยเจ้า
No.
ข้าน้อยโอ้ยแม่งสปริงคอย มาเถอะน้องน้องน้องโอ้โหซีเมนต์เฮียไปตกก็ได้หรอก รถรถโอ้โหรถรถซีเมนต์เลย โอ้ยเฮียอีกแล้วอาสามสองไอ้เฮียแม่งมันอยู่ขวาตลอดเลยอะแม่งเอ้ย เอ้ยเราผ่านทำไมมึงจะผ่านทำไม แม่งเอ้ยผ่านสองรอบแล้ว เมงสติลบาร์ไอ้ฝักเฮียแม่งเอ้ยเริ่มเกลือแล้ววะท่านผู้ชม รถรถรถโอ้โห วู้ หืมกาช้าก็เข้มเหมือนกันนะเนี่ยเออ จงรวยจงรวย โอมจงรวยจงรวย <laughs> ฟิงคอยเฮียไม่ได้ สแต็กคอยแม่งไม่ได้สักทีเลยอะ โอ้ย คือแบบตอนนี้มืดแปดด้านอะไรเฮียแม่งไม่รถไม่เจอรถเลยว่ะเกลือท่านผู้ชม เกลือแน่นอนครับ เชียร์ละสามลูกสุดท้ายเออโรคไตวายเฉียบพลันนี่ เฮ้ยนี่รถมาละ แม่งกว่าจะมาเฮ้ยมาแม่งสองลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายมีใครจะมีใครจะจากตัวกระชายผมไหมครับ <laughs> โอ้รถผ่านอีกแล้วอ่ะโอ้แม่งเออไม่ได้ครับจบแล้ว หมดครับ หมด ความหวังนำน้ำตาลินข้าวปลาไม่ต้องกิน ทองเยอะสุดแล้วเนี่ยโดกาชาที่ Amazing Thailand ไม่ได้อะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เสียใจ อีกห้าสิบลูกไปเฮ้ยเกิน เกินไปหรือเปล่าน้องๆน้องน้องตะกำหมัดเลยเหรอน้องเทสเอาจริงไงน้องเทสว่าไงพี่ว่างั้นวะ แต่ตอนนี้เอาของไปเก็บก่อนแล้วกันแม่งชักจะเยอะเกินไปละ ใครวะเนี่ย
ขาดสติลบาร์สามสิบ
นี่ไง อุ้มอุ้มอุ้มผู้หญิงวะ
หมดแล้วเหรอสติลบาร์
อุ้มผู้ชายวะ ท่านผู้ชม
ไม่ได้ออกมา
นี่โซเฟียอุ้มผู้ชายวะท่านผู้ชม
บาร์ปะ
เขาไปมีผู้ชายใหม่แล้วอ่ะท่านผู้ชม
มาสิบ
โหน้อยใจว่ะผูกคอตายแล้ว โห จบแล้ว
ประมาณแปด
โอ้เศร้าเกินเศร้าเกินเขาไปมีผู้ชายใหม่โอ้ไปโลน้อยใจ ไปดีกว่าเฮียไปโลไปโล เออ เศร้าเกินเศร้าเกิน อยู่ไหนครับอยู่เรเบล อยู่ไหนก็เดินสวนกันเมื่อกี้เศร้าเกินเศร้าเกิน
คุณฮะ
ว่าไงว่าไง
อุ้ย
อันนี้ลุงเมจิกปะเนี่ย
เออ
ลุงเมจิกมีปินโตใช่ไหมผมไม่มีแล้วนะ
มีแต่ขนมปังกันตอนนิ่งไว้จานนิ่งไว้
จำจำผมได้ไหมนี่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวนะ
อ๋อที่เจอที่นู่นน่ะนะ
ใช่ฮะ
โทรศัพท์ใครเข้าวะ โอ้โห
โลฮะ
ขอบคุณครับอุ้ย อันนี้โดกาชาใช่ไหม แอดเอาอีกห้าร้อยกูทักแอดมึงมาละ รอกูแป๊บหนึ่งแอดมิน เรียบร้อยเสียเทสว่ะแฮชแท็กน้องเทสหน่อยแล้วพันหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย หกสิบลูกไอ้เหี้ยมันให้กูมาหกสิบลูก โอ้ให้กูมาหกสิบลูกเลยว่ะสุดเกินโอ้ว่ะเอาเรื่องมาท่านผู้ชมขอบคุณน้องเทสนะครับแฮชแท็กน้องเทสหน่อยลูก แอดมินหน่อยแอดมินเอาสามสองต้องมาตกลงแต่รอดูกาชาแล้วรอดูสาวโอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเทสนะครับออกมานะสาธุเก้าเก้าครับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาทำอะไรอ่ะ มีพูดเหรอ
เอาของมาเก็บสิ ได้กาชาเมื่อกี้ไง ไปหนึ่ง
เตรียมวุธเหรอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งนะ ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ รอพี่
เหรอ
ว่าไงพี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปขายยาป่ะ
ไปหนึ่งผมเปิดกาชาอยู่พี่
มีกระชา
เอออันนี้ไปไงห้าร้อย
มึงเติมเลยเหรอ
ไม่ไม่ไอ มีสปอนเซอร์ครับพูดอย่างงี้
อ๋อ
<laughs> เนี่ยแล้วลองเปิดดูเผื่อได้ อาร์ สามสอง นะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค้าด้วย
เออโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวไปหา
ผม ผมอยู่เลเบลพี่
โอเค
โอเคครับ
เออ
เสียเทสป่ะ ขอบคุณน้องเพชรนะครับวันนี้พันหนึ่งแล้ววันน้องเพชร เฮ้ยเกิน อันหนึ่งกลัวได้ปูนอีกอะ
พิธีนันโดเนเทด ห้าร้อยบาท จัดไปอีก
อันนี้ค่ากาชาใช่ไหม โอ้โห แบ่งแบ่งเป็นค่าหมูกระทะสักอะไรได้ไหม ค่าข้าวได้ไหมอีกสามร้อยอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นหนึ่งครับ เครดิตผมหมดแล้วนะเป็นหนึ่ง ไม่เกลือให้รู้เรื่องไปวันเนี้ยไอ้เหี้ย ตบมือให้เทสมาอีกแล้วห้าร้อยเนี่ยกาชาอีกแล้วว่ะ <laughs> จ่ายให้หมดตัวเลยใช่ไหมวันเนี้ย แม่งเอ้ย เป็นหนึ่งครับเดี๋ยวไม่ถ้าไม่ได้ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วว่ะคือแบบ ได้แต่ ไอ้เหี้ยเนี่ย วู้เพชรมาใหม่เนี่ย ถ้าไม่ได้รถเตรียมเผาเลยครับ พันห้าไปอาบน้ำเออ ไอ้เหี้ย กูอยู่นี่พี่ ใบละห้าร้อยมามาอีกแล้วห้าร้อยด้วย
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวเปิดได้หมดเลยพี่ไปหนึ่ง เดี๋ยวรอดู อาร์ สามสอง ขึ้นเลย อะอะไรดีสุดไว้ อาร์ สามสอง กับไอโอลิซิส
เออสามสองดีกว่า
ดีกว่าปะ
ถ้าจูกหนีตำรวจอะดีกว่า
แป๊บนึง
แต่ถ้าขับทางตรงอะโอซิลิสมันแรงเลย
เฮ้ย
พักค่อมโดเนเทด
โอ้ขอบคุณครับ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่าข้าวพี่
อาสามห้าไปเลย สปริงคอยร้อยเหรียญ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณข้าวๆนะครับผมครับร้อยเหรียญเลยเหรอโอ้ยเชี่ย อาร์ สามสอง ผ่านได้อีกแล้ว แม่งเอ้ยโอ้โหได้น้ำว่ะคอแห้งว่ะโอ้ไม่ได้น้ำด้วยได้ซีเมนต์เอาไปสร้างบ้านดีกว่า ราคาข้าวแล้วเมื่อกี้ค่ากาชาสรุปกูต้องเปิดร้อยพันห้าใช่ไหมวันนี้ โอ้โห ลุ้นจัดเลยพี่นี่แบบ สมงงเลยว่ะตอนนี้ ไม่มาวะ วู้ มันไม่มา เฮ้ย เฮ้ยกำหมัดแล้วจานขอทำใจไว้แล้ว มันต้องมาวันวันวันนี้มันต้องมาถึง รถก็ไม่ได้สาวก็มีคนอื่นโอ้ หมดกันชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้วนาคิน เหี้ยแบงยี่สิบลูกแล้วสัตว์เอ้ยยี่สิบสองลูกแล้ว เจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊ง เป็นไงนะครบเด็กสร้างบ้านได้ปูน <laughs> แสดง แค่แค่ผ่านมายี่สิบลูกผมก็เห็นหนทางผมแล้วครับ โอ้ ได้กี่เหรียญวะเนี่ย ได้เหรียญเดียว
คนหนึ่งก็เปิดกันเจ็ดลูกสิบลูกเฮ้ย กลัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยโอ้โห ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่กู ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยแม่ง หลอกมาให้ อารมณ์เหมือนแบบประมาณนั้นแบบ ทำมาให้อยากแล้วก็จากไปอะไรเงี้ยหัวเชี่ยอะไรเนี่ย มอเตอร์ไซค์เหรอ่ะต้องดวงจริงอะต้องดวงแค่ไหนวะ เย้ย สาธุเก้าเลยครับ ไม่ได้รถเชี่ยเลยเลยเกียร์ชิบหาย เมดูซิ สุดท้ายแล้วเราจะได้พูดได้พูดโคตรเยอะโอ้โหเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมกูเหี้ยอะไรเนี่ย มันไม่เบรกให้กูไอ้สัตว์อ่ะสองรอบแล้วนะ ดูเดินรอแล้วนะสองคนสองคน
มา
หมดแล้ว
นี่ช่วย
พี่ไอ้ยังมัน เฉียดไปสองสามรอบแล้วว่ะแม่งสองรอบอะเฉียด อาร์ สามสอง
ไม่ได้อ่ะ
ยี่สิบชั่วโมง
โอ้มันนิดเดียวจริงๆอ่ะโอ้ย บัตรใช้อะไรบ้าง ทองแท่งห้าสิบเพชรห้าสิบไม้ครับห้าสิบฟรีเมนห้าสิบแท่งทองแดงร้อยหนึ่งขาดแต่ทองแดงแท่งเฮีย steel bar ขาด steel bar ไอ้ขาดอะไรเนี่ยไอ้แท่งทองแดงอ่ะขาดแต่ทองแดงไอ้เหล็กร้อยหนึ่งนี่หว่า
ของผมสองสองห้า
เอ้ยมีใครมีทองแดงไหมอยากอยากตีบัตรอ่ะ
มีเยอะ
ขอสักร้อยหนึ่งได้ไหม
มีอยู่หกร้อยอ่ะ
ขอขอร้อยหนึ่งจะตีบัตรสฟิงอ่ะเดี๋ยวไม่มีโอนมีแต่เงินสดตอนนี้มีบัตรเก็บไว้ช้อปปิ้งหึเปล่าหนึ่งเก้าสี่ฟรีฟรีแล้วจะตีบัตรนี้ละ
ว่า เตียวุธเลยปะ
บัตร บัตรสฟิงตีบัตรก่อนนะ <laughs> ไม่ตีอาวุธพี่ตีบัตรสฟิงนะพี่
อะไรนะ
เดี๋ยวมาตีบัตรสฟิงก่อนใช้เงินแดงบอกว่าตีบัตร
ใช้ดิห้าพัน
ใช้เท่าไหร่ห้าพันเหรอ
มีปะ
มีมีอยู่มีอยู่
ปารีสเอาของเก็บก่อนเปล่าเนี่ยส่งให้
ตีเลยแล้วกันผมตีเลยนะ
ตีเลยมันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
จัดไปหนึ่ง step ถ้วนเอาวะ
เดี๋ยววนต่อเลยไหมล่ะไม่ต้อง
เดี๋ยวไปดูของครบโหลด <laughs> มันใช้อะไรเยอะไหมเดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย
สตีบาร์
เอ้ยติด
สตีบาร์ขาดอะในโดเมนสามสาม
สฟิงคุยใครอะ
โทรหาให้เอา
คุยกับหนุ่มเหรอ
ไม่เป็นไร
อา อุปกรณ์เตรียมอาวุธมาให้อ่ะ
ข้าส่งไอ้นี่ไปนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ข้าส่งเพจของอาชาไปด้วยนะ
อืม เพชรยี่สิบอุ้มไม่พอฮะท่านผู้ชมไม่พอไม่มีใครเลยแม่งมีย้อนหลังไหมครับเออย้อนหลังมีเฉพาะสมาชิกนะครับ
สองสองห้า
ขอไม่ครบ
ไม่มีเลยนะทองแดง
ขอไม่ครบ
ค่ะแล้วเปิดกาชาได้อะไรบ้าง
โอ้ยจะได้รถอยู่แล้วมันมันเฉียดไปเฉียดมามันแบบอีกนิดเดียวมันจะได้รถนะแล้วมันแบบมันเตลิดใช่เรามีอะไรครบยังครบหมดแล้วติวบาร์ให้ครับตีดิครับรอยเฮียอะไรล่ะตอนนี้ไปแล้วครับบายเบส
โชคโชคดีทุกคนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโบะโบะ
โอ้โห ฟังครับ
พี่เซนตีก่อนเลยค่ะก่อนจะเดี๋ยวเอาของมาให้ ครับครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะไมเบส
หนึ่ง
โอ้โหไปลอง
ใช่อะไรพี่
ลองสักสามสิบลูกนะครับท่านผู้ชมห้าสิบลูกเลย
ฮัลโหล
เก็บไว้กินข้าวมั้ง
อยากเตรียมอาวุธว่าเงินเอ้ยมีทองแดงสักร้อยอันไหมอ่ะสองร้อยอันอะประมาณนั้นมีปะเงินแดงตู้มีปะ
โอ้ย นี่มาอีกสองร้อยขอบคุณน้อง
พิธีนันโดเนเทสสอง
ตู้มีเหรอ มีเพชรปะ
โอ้โห
ร้อยบาท
สัก
พี่โดไปแล้วอ่ะพี่พี่โอนไวไปแล้วน้องเมื่อกี้เนี่ยสามร้อยให้แอดมินไปแล้วอ่ะ
ขอขอได้ปะขอได้ปะ โอ้โหไกลอ่ะกะจะเอาของมาให้ตีอ่ะ
เนาะ
อ่ะฮะ
อันนี้จัดแล้วล่ะสามร้อย
โอ้โห
สามสิบลูก
สุด
ลองดูอะอยากได้รถ
ฝาก ฝาก ฝากตังค์ไว้เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ไปขอลุงฝากไว้ก่อนแค่นั้น
ทำไมอะ
เดี๋ยวพอเขาให้ถ่ายรูปตังค์ก็ไม่มีจริง
อืมไรกันนะเนี่ย
ๆเดี๋ยวโอนไม่ทัน
คนไวอะเราอะ
เออไม่ไม่โอนไว้อะ
คุ้มค่า
ฮัลโหล
แต่แต่ใครขอก็ให้อะ
ปารีสอยู่ไหน
ใช่เหรอ
ใช่ใจดี
โอเคงั้นเดี๋ยวรอโเดียวนะ
พี่ขอนะ
ขออะไร
โอเค มันบอกว่าเดี๋ยวมา
<laughs> ไม่บอก
รอโปรอยู่
แล้วเขาจะมาเหรอ
ใครอะ
น่ะใครจะให้ของเลย
เขาบอกว่าให้ไปเอาโรงพยาบาลแต่คนถือตู้ยังไม่มาถ้าคนถือตู้มาแล้วก็ให้ได้ พรุ่งนี้กะจะฟาร์มทั้งวันเลย
อืม
หกสี่แปดแปด
ขอทั้งวันเลย
ผมมียี่ยี่สิบสามถุงนะ
แต่โดนขโมยรถแปดสิบโลไปแล้วอะ
โอเคอยู่เข้ามานะข้างในแล้ว
เอาไหน เอา
กะจะเติมสักสองร้อยโลสักห้าร้อย
แครอท
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะจะเติมกาชาหรือสองร้อยโลดีไม่รู้
พี่พี่เมย์ไม่ไม่สายเปย์อ่ะพี่
หกสี่แปดแปดหกสี่
ช่วยกาชาน้องหน่อย <laughs> นี่ใช่เปล่า
ใช่
ไปเร็ว
พี่พี่ได้ไหมผมผมผมอันนี้อยู่พี่
อะไร
อีกสามสิบลูก
ดูของ
จะเอาอีกเหรอ
เอ่อ
โอ
อันนี้ไง
้
<laughs>
จะค้ายาแล้วเนี่ย
เออไปขอขอแป๊บนึงอะ เนี่ยเดี๋ยวอยากได้รถเนี่ยไม่ได้รถเลยเนี่ย
เนี่ยคนนี้เขาขายรถไม่ใช่เหรอ
กว่าจะได้รถห้าพันจะได้ไหม
ที่อะที่เจ็ด อีกแป๊บจะไปแล้วนะ
<laughs> หืมจะไปไหนอะ
อีกแป๊บขโมยตังค์ลุงก่อนแล้วค่อยไป
หาต่อยก็
ใช
ชอบชอบทิ้ง่พี่ไง
ไม่ได้ทิ้งแค่มีนัดนิดหน่อย
<laughs> นัดเก่ง นัดเยอะเราเนี่ย
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็
อืม อะไรนั่นเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
นัดใครอีกอะ ผู้ชายไหน
ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิง
อืมเพื่อนผู้หญิงเหรอะต่อยต่อยที่ไหนบอกได้ไหม
ใช่ เป็นดิ
อ๋อรู้จักรู้จัก ต่อยสูตรอะไรสูตรอะไร
ใส่สูทขาว
อ๋อน่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้าไปต่อยแล้ว
จริงๆป่ะ
<laughs>
จริงหรือเปล่า อย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าแฮตเทมอย่าแฮตเทมเฮ้ยได้กระชามาแล้ว
เปิดเลย
เปิดไหมห้าลูกเผื่อเราได้อาร์สิบสองนะเผื่อเราแบบดวงดีอะไรเงี้ย
ได้ได้เดี๋ยวให้
รถต้องมาแล้วเหรอ
มีมอไซค์แต่งเต็ม
โอ้ตอนนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่ล่ะ
งบผมน้อยครับเนี่ยมีสองหมื่นเองทั้งตัวน่ะ
อ๋อ
ไม่คุยกูเลยสองหมื่น
สองอีก
ไม่ครับผมมอไซค์มันแต่งเต็มไง
สติลบาร์ ชุดช่อมภาษามันไอ้มินหลอกกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้มินเอาเงินกูคืนมา ยากว่ะ จะได้รถแต่ละคันนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อุ้ยหนุ่ม สฟิงคอย สฟิงคอยสีทองหน่อยเดี๋ยว มันเป็นสฟิงครับบัตรสฟิง ไม่ใช่ดิ ไอสฟิงคอยต้องเป็นเหรียญ รถรถอยู่ไหน วู้รถไปไหนหมดเนี่ย ใครหลอกเด็กตัง ยี่สิบลูกไม่เห็นรถสักคันเลย โอ้ย เฮ้ยมีอาสามสอง มาแล้ววะเริ่มมาแล้ววะ แต่มึงมาช้าไปหน่อยวะน้อง
มีบาทเฉย
ๆอืมเฮีย
ๆได้ปะ อ๋อไม่น่าจะไม่ได้
อืม
เหี้ยสะดุ้งหยงเลย
เก้าสอง
ปลอบใจตัวเอง
เอ้ยเอาอีกหกสิบดีกว่า
ทำไมมันในกาชามันไม่มีทองแดงวะ
สกาง
ไม่
ติดตอนติด
ด้วยสกังบันนี่อยากตีบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดอ่ะ
เอ้ยเองให้เหรอ
เฮ้ยตัวตีตู้ติดแล้ว
เอ้ยลงในตีสองรอบอ่ะน้องๆขอสักแปดสิบ
เอาเท่าไหร่
ห้ารอบ
เงินแดงขาดอีกห้าร้อยโอ้
เปาอะไร
หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่
ทองแดงทองแดง
บายบายพี่เมย์บายบายครับบายบายขอบคุณที่มาดูพี่ มีเงินแดงสักห้าร้อยไหมไอ้หนุ่ม
ไม่ได้ทำงาน
เขามีค่ะ ใครใครจะเอา
โอ้ครับไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะพี่
กูตกใจเสียงใครกูตกใจเสียง
เตียวุ้ได้เขาตีกันตุบตับตุบตับตุบตับเลยอ่ะ
ไปก่อนดุด
ใครมีทองแดงสักสี่สิบ
ได้
ตีสักสองรอบ
เพชรหมดแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวใส่มาเชเต้เลย มาเชเต้เลยนะ
เอาไม่เอาไม่เบสหรอ
นี่คือโจตีอะไรมันเบสอ่ะ
ลองมาเชเต้เลยด้วย
กูวิ่งแบบพี่ตูด
อุ้ยใครตีอ่ะอันเนี้ย
โอ้ย
ทำกันยังงี้
พอปิงพิวไม่กูวิ่ง
ติดเด้ เออเดี๋ยว
อีกรอบอีกรอบ
เพชรไม้ทอง
ขาดอะไร
ขาดทองมาหนึ่งลืมมาทอง ลืมดู ทอง ทองสิบซีเมนต์สิบเพชรสิบไม้ สามสิบหรือยี่สิบวะทองแดงเออประมาณนี้ครับ ก็โหเสียงเท่าเราเลยน้อง
ธีราคมโดเนทสิบบาท ซาวะลีเอฟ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 งบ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 
ยังไงอะเขาก็เอา
เออ
คนละปึก
ว่าหนูยังไงหนูต้องเอาไว้ก่อนเนี่ย
ขอบใจตัวเองขอบคุณ donate มากนะครับสิบบาทเมื่อกี้ของมากนะครับ เซ็งเลยเซ็งเลยท่านผู้ชม ทักนานพอไหม อายาปะอย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ชี้ชี้ไม้ชี้มือทำมือทำไม้ทำมือ เซ็งนะท่านผู้ชม โอ้ย
ขอโทษครับ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
ครับครับ
เอาไปเล่นเล่นอะไรอ่ะ
มันโย
สามเอ็ดสามเอ็ดครับครับ
เอ็มให้ยังเอ็มอ่ะ
ให้มาแล้วให้มาแล้วหนูเลขอะไรหนูเลขอะไร
หนูหนึ่งหกเจ็ดฮะ
อันเอาให้ผมเก้า
ไม่เราไม่ได้จะตีวันนี้
ไม่เอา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 เก้าเอาเก้า ขอดีดีดี
อันนี้แฟนโซฟีหรือเปล่าหน้ากากคุณ
เชื่อไหมว่าตู้ตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่เนี่ยติดแล้ว
ปรับ
ตู้มันง่าย
สุดยอดฮะ
แฟนโซฟีเฉย
ตู้ตู้มันง่าย
จะไม่เป็นแฟนกันเลยเฮีย
ไม่จริงมัน
คุณไม่ตี
ตีเลยตีเลย
พี่ดีตีเลยพี่พี่ดีตีเลยตีเลยโต๊ะเผลอโต๊ะเผลอ
เดี๋ยวผมจะเผลอหลับด้วยนะ
สามสิบชุดไม่ติดนะลุง
เออ
พี่ดีพี่ดีไม่ตีลุงมันยืนเป็นโชคให้หน่อยดิ
โต๊ะหยุดเผลอแล้วเนี่ย
ตีอะไรอะตีอะไรอะ
ตีคนครับลุง
ติดตุ๊ด
อะไรอ่ะแหนง
ตุ๊ด ตุ๊ด
ตุ๊ด
ชี้ลุงเขาบอกมึงตุ๊ดแฮ่
เรียบร้อย
สวยครับสวย
เฮ้ยเราเหลืออีกกี่เหรียญอะ
เอออีกร้อยยี่สิบได้สนับ
เอ้ย
ไม่ใช่ร้อยยี่
ตีขวานเฉย
ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงแล้วไม่ถึง
เอ้ยมันมีคนรู้จักพี่อะ
ใช่
เอาไอ้พวกสูตรเทาอะ
อ๋อตอนแรกจะเข้าสู่เท้าตอนแรก
อ๋อ
คุยกันไว้แล้ว
อืม แล้วเขาไปไหนหมดอ่ะ
ฮะ
มะเขือไปไหนอะ
เอาเอาไปร้านเกมแล้ว
ไปร้านเกมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
เราสุ่มไปเท่าไหร่อะ
โอ้โห ร้อยสามสิบลูก ไม่ไม่มีดวงเลยฮะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ พี่ไปร้านเกมไหมเนี่ย
ไปร้านเกมฟอกกาย
ฟอกกาย
เออไว้เจอกัน
เจอกันครับเจอกันครับ
มาสุ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยากดูแลเธอแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไรจะคอยนั่งข้างๆเวลาที่เธอนั้นเหงาใจจะเป็นคน